บินเลยล่ะถ้าถ้าสนามบินนราธิวาส เจ้างานเนี่ยทำงาน ถ้าถ้าตัดสินใจตรงนี้ไปทางทางมาเลทะเล แกก็ปรารภว่าถ้าจัดเป็นเต็นท์เข้ามามองไปทะเลจะสวยท่านพูดอย่างนี้เองรถจากเต็มที่มันก็ไม่มีอะไรแต่แต่ว่าสิ่งที่ที่ให้การบ้านเรามาก็
ไม่ได้
ไว้เหมือนกันก็คือเราปกติพระศีลอดแล้วก็จะมีของที่ระลึกกลับไปก็ผมก็อยาก
งานที่ว่าที่ ให้ผมผมไม่อยากให้ให้นึกถึงสารกลางเพียงแห่งเดียว
รถจากเต็มที่มันก็ไม่มีอะไรแต่แต่ว่าสิ่งที่ที่ให้การบ้านเรามาก็ทหารแล้วก็พลเรือนที่จะไปจัดเรื่องดูแลความปลอดภัย
ไม่ได้ สองมีไปสถานที่ที่ลำบากก็ดีหรือไปแล้วก็สถานที่รักศีลอด
ที่สำคัญคือ จะสื่อในเรื่องทาง วิชาคืออีกส่วนหนึ่ง แล้ว
สนามบินในเรื่องกองเกียรติยศอะไรหรือเปล่าครับเพราะว่านายกรัฐ
รถจากเต็มที่มันก็ไม่มีอะไรแต่แต่ว่าสิ่งที่ที่ให้การบ้านเรามาก็
ไม่ได้
คณะท่านนายกยิ่งลักษณ์ได้ นะครับ เอ่อถ้าในรูปแบบนี้ผมก็คิดว่า แคบมาก
อาจจะเป็น
เดินทางเป็นรูปแบบที่ผมคิดไว้คร่าวๆอย่างนั้นนะครับ
อาจจะจังหวัดนั้นราชการอะไรไว้ แต่แรกเนี่ยน่าจะคุยกันเองว่าจะมาแล้วก็ใครจะติดอะไรก็ได้ แล้วก็รู้สึกที่ไทย คือเรื่องความมั่นคงนี่คนคงไม่ใครมีแยกพิสัย ถ้าถ้าวันนี้ท่านเรื่องความปลอดภัยเสร็จ ขอให้เป็นเราส่วนคณะที่เป็นรัฐบาลเดี๋ยวรัฐบาลจะมอบหมายให้มาเอง